สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Elon Musk กันอีกดีกว่าครับ ตอนนี้เองเนี่ยมีประเด็นร้อนเกิดขึ้นทั่วโลกเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็นสงครามอิสราเอลฮามาสที่อย่างน้อยก็มีการเจรจาหยุดยิงกันได้สำเร็จไปช่วงหนึ่งเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นความสำเร็จที่น่าดีใจแล้วล่ะ แต่ในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยอีกหนึ่งแนวรบของโลกใบนี้ก็กำลังดุเดือดเลยนั่นก็คือสงครามในพม่านะครับ แต่เรื่องของ Elon Musk เองเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าดุเดือดและเกี่ยวข้องกับการเมืองโลกไม่แพ้กัน คือในตอนเนี้ยในสงครามมันอาจจะบอกได้ว่าถ้าพูดถึงอิสราเอลกับฮามาสมันเกิดขึ้นแค่ในประเทศ แต่ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาวยิวและชาวอาหรับชาวมุสลิมเนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะครับ มีการประท้วงอะไรเกิดขึ้นเต็มไปหมดนะครับผมมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยต่อสู้เพื่อชาวยิว มีคนกลุ่มหนึ่งต่อสู้เพื่อชาวปาเลสไตน์และแน่นอนละความเกลียดชังระหว่างเผ่าพันธุ์เนี่ยมันก็มีมากขึ้นนั่นเองนะครับและความเกลียดชังของชาวยิวที่มีต่อคนมุสลิมมันก็อาจจะเรื่องนึงถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยมันก็มีเรื่องของคนขาวกับคนยิวด้วยเหมือนกันนะครับทำให้มีคนคนหนึ่งเนี่ยมาทวิตในแพลตฟอร์ม X ของ Elon Musk หรือว่า Twitter ว่า community ของชาวยิว ชุมชนของชาวยิวเองกำลังผลักดันความเกลียดชังใส่คนขาวอยู่ โดยที่ความเกลียดชังที่คนยิวกำลังมีต่อคนขาวเนี่ยมันคือความเกลียดชังที่คนอื่นบนโลกมีใส่คนยิว แล้วคนยิวต้องการที่จะให้คนทั่วโลกเนี่ยหยุดเกลียดชังพวกเขาไม่ใช่หรือไง และ Elon Musk เนี่ยนะครับผมก็ไปรีทวีตแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาพูดความจริงนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็ตีความกันว่า Elon Musk เนี่ยเกลียดคนยิวนะทำให้บริษัทหลายๆบริษัทที่มีคนยิวอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับผมก็แห่กันถอนโฆษณาออกไปเต็มไปหมดเลยแห่ถอนโฆษณาออกจาก Twitter เนี่ย x.com ของเขาเนี่ยแหละครับบริษัทใหญ่ๆไปกันหมดเลยนะครับผม Apple Disney อะไรแบบนี้นะมันก็ทำให้ทาง Twitter เนี่ยเสียรายได้ไปจำนวนมากมายมหาศาลนะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยต่อมา Elon Musk ก็ได้มาบอกว่าเขาขอโทษเขาไม่ได้มีความตั้งใจที่จะ สื่อไปถึงความเกลียดชังชาวยิวและเขาก็มองว่าเขาเนี่ยแบบเผลอทวิตไปนี่เป็นทวิตที่โง่ที่สุดของเขาเลยคือเราก็เห็นแหละว่า Elon Musk เนี่ยมักจะทวิตอะไรแบบตามใจไปก่อนนะมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหามาได้แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้มันเห็นปัญหาสำคัญได้อย่างหนึ่งเหมือนกัน Elon Musk เนี่ยได้ขอโทษแล้วก็รวมไปถึงตัวของเขาเองก็บินไปอิสราเอลไปโชว์ให้เห็นเลยว่าเขาไม่ได้เกลียดชาวยิวนะครับแต่สิ่งที่มันน่าตกใจกว่านั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในสมรภูมิรบนะครับผมหลังจาก Elon Musk กลับมาเองเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการขึ้นไปพูดในงาน Deal Book Summit นะครับผมซึ่งงานนี้เองเนี่ยนะครับ Elon Musk ได้ทำการประกาศก้าวแบบโลกเนี่ยช็อกไปเลยนะครับเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกัน Elon Musk เองเนี่ยนะครับผมได้พูดถึงว่าการที่ตัวของเขาเนี่ยอาจจะทวิตอะไรไปก็ตามแต่เนี่ยนะครับ แต่การที่เหล่าบริษัทเนี่ยมาถอนโฆษณาออกไปเนี่ยมันเป็นเหมือนการแบล็กเมย์มันเป็นเหมือนการทำให้อีลอน มัสก์ต้องจำยอมต้องอ่อนข้อให้กับพวกเขาถูกไหมเป็นเหมือนการแบล็กเมย์ด้วยเงินนะครับซึ่งอีลอน มัสก์เองเนี่ยก็บอกว่าให้พวกเขาเนี่ย go F yourself หรือว่าให้พวกมึงไปตายซะพูดกลางงานเลยแล้วก็พูดย้ำด้วยว่า go F yourself แบบ is that clear แบบเนี่ยฟังชัดไหมคือแบบซัดกับบริษัทเปิดศึกกับทุนนิยมของอเมริกาแบบจัดเต็มเลยนะครับทำไมอีลอน มัสก์ถึงกล้าพูดแบบนี้และอีลอน มัสก์กล้าทำแบบนี้คืออีลอน มัสก์เองเนี่ยมองว่าแพลตฟอร์ม X เนี่ยนะครับผม Twitter ของเขาเองเนี่ยควรจะเป็นที่ที่เป็นสื่อเสรีนะครับผมใครจะพูดอะไรก็ได้เพราะณปัจจุบันนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าหลายๆอย่างเนี่ยบอกว่ามันเสรีก็จริงแต่มันมีข้อห้ามเต็มไปหมดเลยเลยครับพูดอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็โดนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมารุมด่ามาทัวร์ลงมาทำการบอยคอตอะไรกันเต็มไปหมดแล้วแน่นอนถามว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้สมควรพูดเช่นเราไปบูลลี่คนอื่นอันนี้มันก็เรื่องหนึ่งถูกไหมแต่ในกรณีของอีลอน มัสก์เขาไม่ได้พูดถึงแบบนั้นคือถ้าเราไปด่าคนนึงโดยไร้เหตุผลเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งแต่เราออกมาวิจารณ์อย่างนึงเนี่ยสมมุติว่ามันมีสองข้างการเมืองในประเทศหนึ่งแล้วกันนะครับผม ข้างหนึ่งเนี่ย conservative ข้างหนึ่ง liberal แต่ณปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่ว่าคนที่เป็น liberal อยู่ในแพลตฟอร์มค่อนข้างเยอะกว่าคนที่เป็น conservative เวลาคน conservative พูดอะไรเนี่ยก็มักจะโดน liberal เนี่ยมากดจนไม่พูดออกมาจนไม่สามารถพูดออกมาได้เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นได้เลยถูกไหมว่าบอกว่าเฮ้ยเราควรมีอิสระในการพูดแต่อิสระในแบบของตัวเองอ่ะมันไม่ได้ปล่อยให้คนอื่นมีความคิดในรูปแบบอื่นนั่นเองครับอีลอน มัสก์เขามองไปตรงนี้ซะมากกว่าและเขาเนี่ยก็ประกาศกร้าวออกมาเลยว่าไอการที่บริษัทเนี้ยจะถอนโฆษณาออกจาก Twitter ออกจาก x.com ของเขาใช่แล้วมันจะเป็นการฆ่าบริษัทให้ตายแต่แน่นอนละอีลอน มัสก์เขารวยกว่านั้นเยอะนะครับถ้า Twitter จะตายเนี่ยเขาก็ยอมให้มันตายไปได้แต่มันจะเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยนะครับผมมันจะเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์โลกที่จะเห็นเลยว่าอำนาจของเงินเนี่ยมันทำอะไรได้และคอยดูว่าโลกนั้นจะทำยังไงกับบริษัทเหล่านี้คืออีลอน มัสก์เชื่อเลยว่าผู้คนเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้เรามีที่เสรีในการที่จะเผยแพร่สิ่งต่างๆในการที่จะพูดสิ่งต่างๆที่เราต้องการพูดได้และการที่บริษัทเนี่ยมาใช้เงินโฆษณาเป็นเหมือนตัวประกันให้ Twitter เองต้องยอมทำตามสิ่งที่พวกเขาต้องการเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องคืออันนี้มันคนละเรื่องกับการที่อีลอน มัสก์ไปทวีตนะอีลอน มัสก์ทวีตเสร็จเขาก็ขอโทษไปแล้วว่าเขาผิดซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะสื่อไปถึงความเกลียดชังชาวยิวตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันละตอนนี้อีลอน มัสก์เข้ามาพูดถึงว่าการที่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยใช้เงินมากดดันเขาอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องมันเป็นเหมือนการปิดปากการพูดแบบเสรีเป็นการปิดปาก free speech ด้วยเงินด้วยซ้ำไปนะครับและอีลอน มัสก์ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนถ้าจะให้ Twitter ต้องตายเนี่ยก็จะให้โลกได้เห็นเลยว่า free speech การพูดแบบเสรีนั้นตายได้ด้วยการปิดปากของเงินและเขาจะจดรายละเอียดทุกอย่างเอาไว้ อย่างเป็นแบบ great detail เลยอย่างละเอียดละออเลยให้โลกได้เห็นเลย แล้วคอยดูว่าโลกนั้นจะตอบกลับยังไงกับบริษัทเหล่านั้น และนี่ก็คือสิ่งที่อีลอน มัสก์นั้นได้เปิดฉากเปิดสงครามกับทางบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกใบนี้เลยนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศึกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่ผมไปอ่านข่าวมานะ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อมูลอะไรอยากจะเสริม หรือว่ากระผมเนี่ยพูดผิดพลาดประการใดไปตรงไหน ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วย แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50%เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน 1 ปีนะครับผม 9,948 บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ